สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกๆคนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนหน่วยที่ 4 ชั่วโมงที่ 3 เรื่องการนำเสนอวิธีแก้ไขปัญหา ผลการแก้ไขปัญหาชิ้นงาน เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ การนำเสนอวิธีการแก้ไขชิ้นงานนะคะ หรือปัญหาของเราเนี่ย ครูจะมีวิธีการนำเสนอให้ทั้งหมด 5 วิธีเนาะ ซึ่งส่วนใหญ่จะพบในปัจจุบันอยู่แล้วนะคะ ซึ่งวิธีนี้นะคะก็อันดับแรกเนาะเป็นวิธีการรายงาน การเขียนรายงาน ซึ่งการเขียนรายงานก็จะต้องมีหน้าปกรูปเล่มคำนำสารบัญ การเขียนรายงาน รายงานสิ่งที่เราจะนำเสนอใช่ไหมคะ หรือการเขียนรายงานในการพูดถึงเรื่องราวต่างๆของชิ้นงานนั้นๆว่ามีที่มาและความสำคัญยังไง คล้ายๆเกี่ยวกับเหมือนกับรูปเล่มรายงานแบบโครงงาน ต่อมานะคะ การเขียนแผนพับเนาะ การเขียนแผนพับนำเสนอผลงานเนี่ย มันคล้ายๆกับใบโปรชัวร์ที่เราจะนำเสนอผลงานนั้น จะต้องมีองค์ประกอบ เช่น มีชื่อสินค้านะคะ มีรูปภาพ มีวิธีการใช้ มีวัสดุอุปกรณ์ มีผลที่เขียนเอาไว้แล้วกระชับรัด แล้วก็มีความเข้าใจสูง ส่วนการทำโปสเตอร์นะคะ การทำโปสเตอร์นี่ส่วนใหญ่เราจะเห็นตามทั่วไปอยู่แล้ว อย่างเช่นพวกการขายสินค้าใช่ไหมคะ เขาก็จะมีหัวข้อที่สนใจ รูปภาพที่สวยงาม แล้วก็เนื้อหาที่น่าสนใจ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะโปสเตอร์ที่ดี สีสันองค์ประกอบพวกนี้ก็ต้องเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ต่อมาการจัดนิทรรศการ การจัดนิทรรศการเนี่ย เป็นแบบเกี่ยวกับพวกออกบูธตามงานต่างๆเนาะ ซึ่งแบบนี้นะคะจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง แต่ว่าได้ประสิทธิภาพเพราะว่าเราสามารถทราบถึงผลงานของเราว่าผลงานของเราดีหรือไม่ดี หรือต้องมีการปรับปรุงแก้ไขยังไง หรืออาจจะเป็นชิ้นงานของเราน่าสนใจ ถ้ามีคนสนใจก็จะมีคนเข้าบูธเราเยอะๆใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดไม่มีเลยบูธเราก็จะเงียบเหงาหน่อย อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการจัดนิทรรศการเนาะ ลำดับต่อไปอันสุดท้ายเลยนะคะ เป็นการนำเสนอผ่านสื่อออนไลน์ การนำสื่อนะคะคือ เวลาเรานำสื่อผ่านออนไลน์เนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่จะออกแบบผ่านเว็บไซต์ หรืออาจจะเป็น สังคมออนไลน์ต่างๆ เช่น Facebook Twitter IG อยู่ตามแต่ละที่เขาจะเจาะกลุ่มลูกค้า ซึ่ง วัยนี่ก็เป็นช่วงสำคัญเหมือนกัน แบบถ้าสมมุติเรามีลิปสติกใช่ไหมคะ เราก็ต้องเจาะกลุ่มไปที่วัยรุ่นเนาะ หรือถ้าเกิดเรามีไม้เท้า เราขายสินค้าไม้เท้า เราก็ต้องเจาะกลุ่มไปที่ คนที่สูงวัยที่ต้องใช้ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ลำดับต่อมาเนาะ คุณครูจะสอนนะคะ ในการทำเว็บไซต์ที่ครูเคยทิ้งท้ายเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้นักเรียนทุกคน เข้ามาที่ Google Chrome เนาะ หรือเว็บไซต์ของนักเรียนนะคะ จากนั้นล็อกอินให้เรียบร้อย พอนักเรียนนะคะ ล็อกอินเรียบร้อยเสร็จ นักเรียนก็ทำการกดตามครูเลย ไปที่ไดรฟ์นะคะ เมื่อนักเรียนนะคะ ไปที่ไดรฟ์เสร็จ นักเรียนก็ เลือก ใหม่ตรงนี้เนาะ ถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษก็ new นักเรียนก็เลือกนะคะ จากนั้นไปที่เพิ่มเติม เพิ่มเติมตรงนี้นะคะ พอเพิ่มเติมเสร็จ นักเรียนก็ กดไปที่ Google Sites นะคะ เมื่อนักเรียนนะคะ กดไปที่ Google Sites เสร็จ นักเรียนก็รอสักครู่เนาะ เวลานะคะ นักเรียนคะ ฟังนะ เราก็รอเข้า Google Sites ใช่ไหมคะ แล้วจากนั้น เราก็รอก่อน เมื่อเรานะคะเข้ามาเสร็จแล้วเนาะ เราก็ทำการเปิด อะไรเอ่ย เวลาจะแต่งเว็บไซต์ให้สวยงาม เราก็ต้องเปิด Canva นะคะ นักเรียน นักเรียนก็เปิด Canva พอเปิด Canva เสร็จ วันนี้นะคะครูจะอธิบายว่าแต่ละหน้าตาเนี่ยทำยังไง นะคะ ซึ่ง หน้าแรก อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับแทรกนะคะ ก็จะมีเนื้อหาต่างๆ เวลาเราอยากจะมีข้อความแทรกรูปภาพ หรือเราจะฝังแบบเป็นโค้ด อันนี้ฝัง user นะคะ อันนี้ฝัง อันนี้ฝัง URL อันนี้ฝัง โค้ด วางโค้ดต่างๆ ซึ่งมันสามารถทำให้ข้อความ วิ่งได้อะไรได้ เราลองไปหาเสิร์ชค้นดูนะคะ อีกอันนึงคือนี่สารบัญสามารถทำภาพหมุนก็ได้ ปุ่มได้ เอาวิดีโอ YouTube เข้ามาได้ ทำได้หมดทุกอย่าง ที่สำคัญคือหน้านี้ หน้าเว็บไซต์ อันนี้คือหน้าแรกใช่ไหมคะ หน้าแรกคือหน้าโฮมเนาะ ซึ่ง หน้าแรกนี้นะคะ คุณครูก็ จะให้หนูเขียน ว่าเทคโนโลยี เขียนชื่อวิชาไปแล้วกันนะคะ วิชา เทคโนโลยี เทคโน โลยี การออกแบบ เขียนชื่อวิชาปุ๊บ ต่อมานักเรียนก็ แต่งนะคะ แต่งรูปตรงนี้ โดยการ เราจะเลือกรูปภาพก็ได้ รูปภาพนี้นะคะ ก็จะอยู่ใน ไดรฟ์ใน Google หรือ ที่เราเคย เซฟรูปเอาไว้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพที่ครูถ่ายเอาไว้นะคะ เอารูปไหนดีนะ สมมุติว่าคุณครูนะคะ จะเอารูป เอารูปไหนดี เอารูปนี้แล้วกัน คุณครูจะเอารูปนี้ แต่ว่านักเรียนสามารถเป็นรูปภาพเกี่ยวกับการเรียนได้นะคะ แบบว่าเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีให้มันล้ำๆ นักเรียนก็ขยายใหญ่เนาะ จากนั้น มาอีกหน้าหนึ่ง ส่วนนี้นะคะ นักเรียนจะออกแบบก็ได้นะ ออกแบบผ่านไอ้เนี่ย Canva แล้วก็เอารูปภาพมาใส่ ครูจะยกตัวอย่าง อันนี้ให้ดู อันนี้คือครูเคยดาวน์โหลดมาแล้วใช่ไหมคะ แล้ว เดี๋ยวอันนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะลองดาวน์โหลดให้ โหลดหน้าเดียวก่อน เดี๋ยวขออนุญาต ทำเป็นภาพเคลื่อนไหว จากนั้นนะคะ ครูก็ทำการ ดาวน์โหลดเนาะ ซึ่ง เดี๋ยวครูจะขอ ออกไปตั้งค่า พัดลมก่อนนะคะ โอเค เรามาถึงตรงไหนแล้ว เรามาถึงกันตรงที่ งานตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ เตรียมการออกแบบเนาะ ซึ่งเราสามารถสร้างในนี้นะคะ แล้ว ส่งออก มาที่ เว็บไซต์เราได้ ซึ่งในการทำเว็บไซต์เนี่ยมันจะยุ่งยาก แต่ว่า เราก็พยายามแบบ พัฒนา ฝีมือตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งตรงนี้เนาะมันจะช้าหน่อย เราต้องรอค้างไว้อยู่ที่หน้านี้นะคะ ใครมีงานอะไรก็ทำงานให้ทันนะ ครูขอชื่นชมชั้นม.3 หน่อย ชั้นม.3 ทำงานได้ดีมาก ทำงานส่งครูเกือบครบจำนวนคน แบบห้องนึงอย่างเงี้ย ห้องนึงส่งมาเกือบทุกคน อาจจะมีแค่4คน5คนที่ไม่ได้ส่ง โอเค เราก็ทำการรอนะคะ งานของเนี่ยครูชอบอ่านตรงเนี้ย ความคิดสร้างสรรค์คือการผสมผสาน ของการมีวินัยและความเป็นเด็ก ถ้าเกิดเราโหลดแต่ละรูปนะคะ นักเรียนมันก็จะมีคำคมวลีเด็ด ให้เราเนาะ มา ต่อมาตรงนี้ ถ้าเป็นตรงนี้นะคะ เป็นเว็บไซต์ใช่ไหมคะ เป็นชื่อเทคโนโลยีเนาะ มาอีกหน้าหนึ่ง เราไปที่หน้าเว็บ จากนั้นเราเพิ่มใช่ไหมคะ แล้ว เราก็ ทำการ เขียนอีกหน้าหนึ่งเขียนว่าประวัติส่วนตัว ประวัติ ส่วนตัว เสร็จสิ้น เมื่อนักเรียนนะคะ เขียนประวัติส่วนตัวเนาะ ตรงนี้นักเรียนสามารถลบออกได้นะคะ มันไม่ได้มีผลอะไร แต่ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนเป็นรูปภาพ เราจะทำการอัปโหลดใช่ไหมคะ เพราะว่าของครูเซฟ ครูมีไฟล์ล่าสุดมาเนาะ มันมีรูปภาพที่ครูเพียวเหรอ แป๊บนึงนะคะ ไปที่รายการดาวน์โหลดเขียนว่าครูเพียว มีไหมเอ่ย ไม่มี แต่มีอันนี้ นี่ครูสามารถทำเป็นอย่างนี้ได้ ส่วนนี้ลบออก จากนั้นเราก็ทำการ ปรับขนาด หรือเราจะให้ขนาดมันสวยงาม แล้วแต่เรานะคะ อันนี้ก็จะเป็น หน้าของ Blender ของหน้าเว็บไซต์หน้านี้เนาะ ส่วนหน้าแรกก็เป็นอีกแบบหนึ่ง เห็นไหมคะนักเรียน แต่ถ้าเกิดเราจะทำการ Copy เราอยากให้หน้าเนี้ย Blender มันเหมือนกันทุกอัน เราก็ทำการทำหน้าซ้ำ แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อ ผลงาน หน้าต่อไปเป็นผลงาน ผลงานนี้ เดี๋ยวคอยดูนะคะ ผลงานคืออะไร ผลงานนักเรียนก็ใส่ผลงานที่เรียนกับครูทั้งหมด อย่างเช่นพวกแผนผังก้างปลา อย่างเช่นแผนผังก้างปลาใช่ไหมคะ แผนผัง ก้างปลา หรือ ระบุปัญหา หรือเป็นพวกอะไรอีก งานทั้งหมดที่เราเรียนมา ครู ความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์แล้วก็ มีออกแบบใช่ไหมคะ ออกแบบจาก Canva เนี่ย ออกแบบ เทคโน โลยี เปลี่ยนโลก แล้วก็ งานต่างๆที่ นักเรียนอยากจะนำเสนอ ผลงานต่างๆนะ ผลงานต่างๆ อันนี้นักเรียนก็สามารถทำได้ เพิ่มรูปภาพได้เหมือนกัน หรือนักเรียนจะเพิ่มรูปภาพใช่ไหมคะ แล้วเขียนเนาะ นักเรียนสามารถกดอย่างนี้ ในการอัปโหลดรูปภาพ เดี๋ยวครูขออนุญาตทำแบบ ตัวอย่าง ให้ดู ทำตัวอย่างให้ดูนะคะนักเรียน สมมุติ อันนี้คือเรื่องสมมุตินะคะ แล้วนักเรียนก็พิมพ์ไป จากนั้นเห็นสีไหมคะนักเรียน สีขาวๆสวยไหม ไม่สวย เราสามารถเน้นให้มันเป็นสีนี้ก็ได้ หรือ เพิ่มเป็นรูปภาพ เราเลือกรูปภาพก็ได้นะคะ มันจะมีรูปภาพในแกลเลอรี่ให้เรา แต่ละบล็อกนะคะ มันก็จะเลือกได้แค่รูปหนึ่ง พยายามดีไซน์ที่มันไม่ลายตานะนักเรียน แล้วต่อมาธีม ก่อนที่เราจะทำงานเนี่ยค่ะนักเรียน มันจะมี ธีมให้เลือกเนาะ ดังนั้นนักเรียนเลือกก่อน แต่ของครู ครูไม่ได้เลือกอะไรหรอก ครูก็ มาปุ๊บครูก็ทำเลย ส่วนใหญ่ครูจะเน้นในการแต่ง ข้างนอก แล้วก็เอามาใส่ข้างในเนาะ ต่อมาพอเรามีอะไรคะ หน้าแรกเสร็จแล้วใช่ไหม หน้าแรกเราก็นำเสนอวิชาแล้วก็รูปเกี่ยวกับเทคโนโลยี อาจจะมีรูปเราด้วยก็ได้ แต่งให้มันแบบ มีความเรียบร้อยนะคะ แต่งแบบ ทำแบบเป็นเว็บไซต์จริงจังอะ ต่อมา ประวัติส่วนตัว นักเรียนก็เขียนประวัติส่วนตัวไป อย่างเช่นคุณครูก็จะแทรกภาพเนาะ แทรกภาพ ภาพนี้ ภาพแผ่นพับที่ครูเคยทำมา เดี๋ยวคุณครูจะขอแทรกแผนภาพของครูนะ อันนี้ก็จะเป็นแผนภาพของคุณครู สามารถปรับได้ให้มันมาอยู่ตรงไหนก็ได้ของที่เราอยากจะเลือก ต่อมาครูจะ แทรกอีก ครูก็ทำการขยาย ในการทำ ใน Canva ก็สามารถทำได้นะคะ Everything Jingle Bell มาก มันมีหลายๆอย่างที่ เราสมควรที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็ เขาอุตส่าห์คิดมาให้เราใช้และเราก็ต้อง ใช้ให้เป็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น แผนภาพของครูเนาะ แบบหนึ่ง โอเค อันนี้ก็จะเป็นหน้าของ ประวัติส่วนตัว นะคะ ดูหน้าเว็บนะ อันนี้จะเป็นหน้าประวัติส่วนตัว นี้เป็นผลงานใช่ไหมคะ ผลงาน จากนั้น ทำแค่นี้พอ ยากไหมคะนักเรียน เขียนชื่อ ชื่อตรงไหน หนูเห็นตรงเว็บไซต์ไม่มีชื่อไหมคะ เขียนเป็นชื่อนักเรียนเลย เขียนว่า Hathaitip ของครูนะคะ Hathaitip นี่คือเว็บไซต์เราสามารถ เปลี่ยนได้นะคะ เปลี่ยนเป็นรูปอย่างอื่น อย่างเช่นของคุณครูจะตั้งค่าเนาะ เราจะเอาเป็นโปร่งใสหรือด้านบนหรือด้านข้าง ถ้าเป็นด้านข้างนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่คลิกมาเป็นด้านข้างเนาะ แต่ถ้าเกิด เราทำเป็น ด้านบนก็ได้ก็เหมือนเดิม จะมีแบบนี้ 1 2 3 ด้านบน ต่อมานะคะ รูปภาพแบรนด์โลโก้ เราสามารถอัพขึ้นมาได้อย่างเช่น ครูจะให้ทุกคนนะคะ อัพเป็นโลโก้ ชื่อ โลโก้โรงเรียน อย่าหาก่อน โลโก้โรงเรียนนะคะ รูป เวลานักเรียนนะคะ นี่โลโก้โรงเรียน นักเรียนก็เลือกเอาแบบนี้ เห็นไหม สวยไหม จากนั้น User นักเรียนก็สามารถกำหนดเองก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เราไม่ต้องเนาะ เพราะว่า เรายังไม่ใช้งานอะไรมาก ซึ่งแสดงภาพตัวอย่าง นักเรียนก็มาดูแสดงภาพตัวอย่างสวยงาม สวยงามมากใช่ไหมคะนักเรียน ประวัติส่วนตัวเราก็คลิกไป คลิกไป หรือแม้แต่กระทั่งผลงานของนักเรียน ก็จะมีอะไรบ้าง เราก็อธิบายไปเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ เว็บไซต์จาก Google SketchUp ที่เราสามารถทำเว็บไซต์ได้เองง่ายๆ งานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำเว็บไซต์ตามหน้าที่ครูบอกเลย คือมีชื่อนะคะ ชื่อ โลโก้ มีหน้าแรกประวัติส่วนตัวผลงาน หน้าแรกให้มีชื่อวิชา เทคโนโลยีการออกแบบ แล้วก็รูปเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยี หรือเป็นรูปเราก็ได้ ต่อมาประวัติส่วนตัวให้แนะนำประวัติส่วนตัวต่างๆเนาะ อย่าง ละเอียด แล้วก็ หน้าต่อไปหน้าที่3นะคะ ให้เขียน ผลงานต่างๆ ก็คือผลงานที่เราเรียนมาหรือผลงานของวิชาอื่นๆ แต่เน้นวิชาเรานะคะ เน้นวิชาเราก่อนเนาะ แล้วผลงานต่างๆเราจะเสริมเข้ามาก็ได้นี่ครูไม่ว่าอะไร แต่ก็เขียนด้วยนะคะว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไร มันจะมีแบบใต้ภาพให้เขียน จากนั้นเราออก พอเราออกปุ๊บ เราทำการเผยแพร่ เมื่อเราทำการเผยแพร่เนี่ยค่ะ เราจะต้องเขียน user แบบกำหนดเองเนาะ ครูก็เขียนเป็น ครูเพียว K K U K R U P U R E J A จ้า ครูเพียวจ้า อย่างนี้ เวลากดนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้เลย ครูก็ทำการเผยแพร่ เมื่อทำการเผยแพร่ปุ๊บ ครูกดดู เว็บไซต์นี้ก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยมาให้ งานของครูคืออะไร นักเรียนกดเผยแพร่แล้วใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนก็ทำการคัดลอกลิงก์อะค่ะ ที่กดเผยแพร่เมื่อกี้ อย่างเงี้ย เวลาสังเกตนะคะ หนูก็ กด เดี๋ยวครูลองกดตรงนี้นะคะ นี่ เวลาส่งลิงก์ครูก๊อปลิงก์ แล้วก็ส่งในกลุ่มเลย ซึ่ง หนูก็พิมพ์ตามครูเลยก็ได้เนี่ย พิมพ์มาถึงวิวใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็เป็นข้อความที่ เป็นชื่อเว็บไซต์ของหนูที่หนูแต่งขึ้นมาเอง อันนี้คือวิธีการทำงานของครูนะคะ ไม่ยากขอให้ส่งนะ ครูอยากเห็นเว็บไซต์ของพวกเราว่าพวกเราออกแบบเป็นยังไงว่าระดับไหนแล้วนะคะ โอเค วันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ